ทุกคนรู้ไหมเราอยู่ที่ไหนวันนี้ถ่ายมาสิ ถ่ายมา บรรยากาศดีมากเขลางนครจากเมืองรถม้า นะฮะต้นกล้ารีสอร์ทซึ่งใกล้กับวัดม่อนจำศีลเดี๋ยวเราจะพาไปม่อนจำศีลดีไหมพรุ่งนี้แล้วก็แต่ก่อนอื่นต้องเข้าไปเมืองก่อนแถววัดศรีชุมหรืออาจจะไปม่อนจำศีลก่อนนะฮะทุกคนนี่บรรยากาศ รีสอร์ททุกคนจ้าเป็นอยู่ในหมู่บ้านของ ชาวเขลางนครดูห้องนอนสบายมากเลยนะฮะทุกคนจ้า ทีวีแบบชัดเจนแจ๋วมากมีครบครันฮะ นะฮะ เนี่ยเดินออกไปก็ไม่ไกลก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเป็นภูเขาแล้วก็เข้าไปในเมืองก็ไม่ไกลเดินไปสี่แยกสนามบินสี่แยกปากขามสี่แยกวัดศรีชุมแล้วก็ไปเซ็นทรัลก็เส้นไฮเวย์ซึ่งจะคู่ขนานกับพหลโยธินด้วยนะฮะทุกคนทะลุกันหมดเลยทุกคนฉันอยากให้มาลำปางบ่อยๆฮะทุกคนจ้า นี่ฮะ บรรยากาศสบายสบาย สวยนะครับอ๋อลืมดูโชว์รูปหัวนอนทุกคน นี่ครับ บรรยากาศดีรูปช้าง นี่จ้าจะเป๊ปซี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ ไม่ไปไหนแล้วเป๊ปซี่วันนี้ ปกติเขาจะออกไปหาเพื่อนวิ่งไปตามข้างหน้าเนี่ยฮะ นะครับ จะเข้าได้สองทาง ก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างทางนี้ก็ได้ทุกคนนี่หาเพื่อนเป๊ปซี่แน่ๆเลย เห็นไหมฮะบรรยากาศดีมากทุกคน นะครับบรรยากาศดีมาก จะเข้าออกทางนี้ก็ได้ครับทุกคน นะฮะมานั่งข้างนอกก็ได้ นี่ครับ นี่นะครับ ถ้าออกทางเนี้ยเราจะไปอนุสาวรีย์ทิพย์ช้างได้ไป สี่แยกค่ายสุรศักดิ์แล้วก็บ้านป่องนักนะครับทุกคน บ้านป่องนักก็คือสถานที่ถ่ายละครช่อง3เรื่องหนึ่งในซวงแล้วก็เรื่องเทพบุตรจุฑาเทพที่มีเจมส์จิใช่ไหมฮะหนึ่งในซวงก็ยาย่าไงฮะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศกันเองมากสบายๆเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลย ทุกคน นี่ฮะ เห่าทำไมจ๊ะ ถ่ายเก็บบรรยากาศเย็นๆวันแรกนะฮะ ของครั้งนี้ที่เรามาเยือนลำปาง นะฮะออกทางข้างหน้าที่เดินเนี่ยฮะกำลังเดินมุ่งหน้ามาเนี่ยนะครับ สามารถไปวัดม่อนจำศีลได้ นี่ฮะ วัดม่อนจำศีลแล้วก็วัดม่อนปู่ยักษ์ แล้วก็อินทราเอาท์เลทซึ่งจะเป็นศูนย์เซรามิกค่ะทุกคน ศูนย์เซรามิก ของลำปาง เรียกว่าใหญ่อันดับหนึ่งสองเนาะถ้าหนึ่งนี่ต้อง อีกที่หนึ่งใช่ไหมธนบดีหรือเปล่าฮะจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นศูนย์เซรามิกที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ แต่ถ้าอินทราเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นร้านค้าด้วยทุกคนนะฮะ พญานาคเจ้าเป๊ปซี่ชอบขึ้นมา ลงมาสิเนาะลงไปเล่น ตอกลั่นโทม นะฮะ นี่นก จะลงไปเล่นน้ำเวลาเขาหิวน้ำมันก็จะทานน้ำ นะฮะห้องที่หนึ่งจะตรงนี้จะเป็นช่วงนี้หน้าฝนนะครับทุกคนก็เลยจะมีความรก กับความเขียวขจีนี่ฮะ มะม่วงทุกคน มะม่วงดก มะม่วงเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ดกสินะมีอยู่4 5 6ลูกทุกคน5 6 7ลูกก็ให้เห็นเป็นเขาเรียกกำลังใจ ว่ามีความ อุดมสมบูรณ์นะฮะนี่ออกไปทางนี้ได้ทุกคน ยุงลายทุกคน ยุงลายมันกัดมือจนดูดเลือดเลยค่ะ ยุงลาย นี่ฮะบรรยากาศดีมาก นี่ฮะเหมือนบ้าน นะครับ ชอบที่นี่มากเลยสนับสนุนอยากให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวลำปางบ่อยๆเพราะว่านี่มากี่ครั้งก็ยังไปเที่ยวไม่ครบเลยค่ะ นะฮะก็จะอยู่ในเมืองอยู่นอกเมืองบ้างแต่ไม่ได้ไปต่างอำเภอเกาะคาห้างฉัตรนี่ยังไม่ได้ไปนะ ก็มีโอกาสก็จะไปอยากไปน้ำตกแจ้ซ้อนซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยมากแล้วก็มี บ่อน้ำร้อนด้วยทุกคน แต่มาพักที่นี่แล้วก็นั่งรถไป ได้นะคะเหมารถไปหรือขับรถไป ส่วนตัวได้เลยนะฮะ นี่ฮะเจ้าเป๊ปซี่น่ารักมาก เป็นมิตรนะฮะนี่ลูกขนุน ขนุน อุ้ย กำลังจะสุกนะเนี่ยขนุนเนี่ย กำลังจะทานได้แล้วทุกคน นะฮะ นี่บ้านจะมีเป็นหลังบ้านหลังนี้มั่งมีสีสุขบ้านนี้ชื่อเงินไหลเงินไหลกองทองไหลมาและบ้านนู้นก็มั่งมีสีสุขเหมือนกันเหรอฮะชื่อซ้ำกันนะฮะ ว่าไงครับเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ครับ กินขนมอีกไหมลูก นี่ฮะ มีกาแฟฟรีบริการเราไปกินกาแฟฟรีไหม มีบริการต้องกินกาแฟฟรีสิจ๊ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนี่ฮะ อ่ะ เรายัง สำรวจบรรยากาศทุกคน นี่ฮะ นะฮะอ่ะ นี่เข้ามาในห้องอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกคนห้องสบายมาก Tonkla resort เลิศมาก เจอกันคลิปหน้านะครับ